นี่คุณหนุ่มน้อยมากความสามารถและก็เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ หนุ่มกัสจัง ล่าสุดนะฮะ เจ้าตัวเนี่ยก็จัดนิทรรศการที่มีชื่อว่า Our Moment in Mind นะครับ by กัตครั้งแรกในชีวิตเลย โดยภาพในงานมีทั้งหมด 8 ภาพด้วยกัน เป็นฝีมือของตัวเองเลยนะครับ รวมถึงภาพที่ชื่อว่า When Fish Fly ซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานเลยครับ หลังจากเจ้าตัวเนี่ยได้รับรางวัล Gold Key นะฮะ จากเวที Scholastic Art and Writing Awards 2022 มาครองได้สำเร็จนะครับ โดยกัจจังเองก็เผยว่ารู้สึกตื่นเต้นมากกับงานในครั้งนี้ ไม่คิดว่างานนี้จะเกิดขึ้น เพราะตอนเด็กๆเนี่ยไม่ชอบถ่ายรูปเลย แต่หลังจากคุณพ่อเนี่ยเอากล้องมาให้ก่อนบินไปเรียนที่ต่างประเทศเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นในการถ่ายรูปของกัจจังนะฮะจนสามารถคว้ารางวัลมาครองได้ครับ
ชื่อของ แกลเลอรี่นี้นะครับ exhibition นี้ก็คือ Our Moment in Mind นะซึ่งเอาจริงๆแล้ว grammar ผิดนะครับ แต่ว่า คือมันมี purpose นะครับคือ Our Moment in Mind เนี่ยใช่ไหมจะสื่อถึงว่าภาพที่ผมถ่ายนะครับซึ่งเป็น moment นะที่ผมถ่ายมานะครับแล้วผมแบ่งปันกับคุณพ่อคุณแม่นะครับจากอเมริกานี่แหละนะถ่ายแล้วก็ส่งกลับมาให้คุณพ่อคุณแม่ที่ไทยนะครับคือภาพที่เห็นอยู่เนี่ยก็ ทางนี้ก็จะเป็นภาพของที่ผมถ่ายที่อเมริกาหมดเลยนะครับทางนู้นก็จะเป็นถ่ายที่ไทยหมดนะครับแล้วมันก็จะ connect อยู่ในห้องเดียวกันนะครับ จะสื่อถึงว่ามันก็ทั้งที่อยู่คนละฟากนะของห้องก็จะยังอยู่ด้วยกัน ภาพที่ผมถ่ายไปแล้วได้รับรางวัลอยู่ข้างหลังผมเลยนะครับคือภาพนี้ชื่อว่า When Fish Fly นะครับผมถ่ายที่รัฐนิวเจอร์ซีย์นะอยู่ที่ทะเลสาบชื่อว่า White Lake นะแล้วเป็นภาพผมส่งเข้าไป งาน Scholastic Awards นะครับซึ่งScholastic Awards เนี่ยเป็นภาพ เป็นงาน ที่เขาจัด ทั่วอเมริกาเลยนะครับสำหรับนักเรียนตั้งแต่ป .1 ถึงม .6 เลยนะครับใครๆก็ส่งไปได้นะ ทั้งหมดแล้วมีประมาณรวมอยู่นะครับ submission เนี่ยประมาณ 200,000 กว่า submission เลยนะแล้วผมก็ได้ รับรางวัล Gold Key นะครับซึ่งเป็นรางวัลสูงสุดของ region ของผมเลยนะที่ผมส่งเข้าไป ไม่ได้คาดหวังแบบสูงมากๆนะครับแต่ว่าผมก็รู้ว่าก็ strong คือภาพเนี่ยก็ strong พอที่จะชนะสักรางวัลนี่แหละแต่เอาจริงๆแล้วผมไม่ได้คิดว่าจะชนะเป็นรางวัลแบบสูงสุดของ region เลยนะครับอันนั้นก็ผมก็ grateful มากเลยนะครับก็เอาจริงๆก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะตอนเปิดตัวอีเมลมาครับ
เก่งมากเลยน้องอ้าวแฟนๆ สามารถเข้าไปชมได้นะครับ ที่ Creator Hub มาดิ Bangkok นะครับ ตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายนนี้จนถึง 14 กรกฎาคมนะครับ ในวันสุดท้ายของการจัดงานเนี่ยก็จะมีการนำภาพทั้ง 8 ภาพมาจัดประมูลด้วยนะฮะ โดยเงินทั้งหมดเนี่ยเขาจะนำไปบริจาคให้กับมูลนิธิอุ่นใจที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ